สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมารีวิวฝากกันนะคะ จะเป็นตัวปากกาโลหะพรีเมียมนะคะของแบรนด์ Pentel นะคะ ซึ่งรุ่นของ Pentel Sterling นี่นะคะเขาก็ทำออกมามีหลากหลายสีนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นด้ามลูกลื่นนะคะ การใช้งานของตัวด้ามลูกลื่นเนี่ยจะเป็นลักษณะของการใช้วิธีการหมุนแบบนี้นะคะ เวลาหมุนเพื่อให้น้ำหมึกออกมา แบบนี้เขาเรียกว่าปากกาลูกลื่นนะคะแล้วก็สำหรับตัวด้ามเนี่ยเป็นโลหะทั้งด้ามนะคะ ตัดด้วยโลหะที่ตรงแหนบด้วยนะคะสำหรับตัวที่เราจะพูดกันในคลิปนี้คือเป็นตัวด้ามสีแดงนะคะ Color Red นะคะ ซึ่งแดงจะตัดด้วยอะไหล่สีเงินนะคะ ซึ่งลักษณะของตัวชื่อแบรนด์โลโก้เขาก็จะติดอยู่ที่กลางด้ามแบบนี้นะคะ Pentel แล้วก็มีตัวขอบอะไหล่เป็นเงินนะคะ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง สาม ตรงนี้นะคะ ซึ่งวิธีการตัวปากการุ่นนี้นะคะ เราสามารถทำชื่อได้ส่วนใหญ่ในเพจเรานะคะ ก็จะทำโดยวิธีการเลเซอร์ เวลาที่เราเลเซอร์ที่ด้ามแดงนะคะ จะได้เป็นสีออกเงินๆแบบนี้ ข้อความนะคะภาษาแล้วก็ฟอนต์นะคะ เราสามารถเลือกได้ด้วยตัวเองนะคะ ว่าจะเอาฟอนต์อะไรนะคะ แล้วก็เวลาออกมาก็ตามที่เราต้องการเลยแบบนี้ สำหรับตัวด้ามที่เป็นตัวลูกลื่นนะคะ เราหมุนที่ตรงกลางแบบนี้เพื่อให้น้ำหมึกออกมาในการที่เราจะเปลี่ยนหมึก หมึกที่มากับตัวด้ามจะเป็นตัวน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงิน แล้วก็ Pentel นะคะ หมึกรุ่นนี้เขาเป็น Made in ไต้หวันนะคะ ก็จะมีรหัสตรงนี้ ขนาดที่เขาให้มาในด้ามเนี่ยจะประมาณ ศูนย์จุดห้า ซึ่งเวลาที่เราหมดหมึกหมดนะคะ เราสามารถซื้อขนาดเดิมของ Pentel นะคะ เปลี่ยนได้เลย หรือถ้าเกิดเราหาหมึกของ Pentel ไม่ได้นะคะ เราก็สามารถที่จะใช้หมึกของ Parker นะคะ ที่เป็นลูกลื่นนะคะ ไม่ก็เป็นหมึกเจล รวมไปจนถึงอ่าเจลเราก็มีตัวอย่างเดี๋ยวให้ดูนะคะ อ่าอย่างถ้าเกิดเจลก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเขียนว่า Parker Gel นะคะ ก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ของ Artifact ที่เป็นลูกลื่นนะคะ ก็จะมีทั้งดำและก็น้ำเงิน อีกแบรนด์หนึ่งก็เป็นของ Rotting นะคะ ก็สามารถที่จะอ่าใส่พร้อมกันกับตัว เดี๋ยวเราลองเลยนะคะ ตรงนี้ อ่าอันนี้เราลองหมึก Parker ลงไป เวลาใส่นะคะ ก็หมุนออกมา พอเราหมุนสนิทนะคะ ตัวหัวหมึกก็ออกมา อ่าเห็นไหมใส่ได้กันไซส์พอดีเลยนะคะ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเวลาที่เราใช้ตัว Parker Pentel Artifact ที่เป็นลูกลื่นนะคะ ใช้หมึกด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องการหาหมึกนะคะ ก็คือสามารถหาได้สะดวกเลยนะคะ แล้วก็ปากกาของ Pentel รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกล่องนะคะ ปกติแล้วเนี่ยกล่องของ Pentel ก็จะมีทั้งที่เป็น body กล่องสีแดงแล้วก็กล่องสีดำนะคะ ในคลิปนี้เราเอาตัวอย่างมาให้ชมจะเป็นตัวกล่องแดงนะคะ กล่องแดงเนี่ยภายในจะเป็นสีดำแล้วก็มีชื่อแบรนด์ของเขา Pentel ตัวหนังสือเป็นสีแดง เวลาที่เราปิดกล่องมาด้านนอกก็จะเป็นตัวหนังสือชื่อแบรนด์ Pentel เป็นแบบสีเงินนะคะ ซึ่ง สวยงามนะคะ แล้วก็เหมาะสมนะคะ ในการที่จะเป็นของขวัญ ราคาก็ไม่สูงจนเกินไปนะคะ อย่างชุดนี้เนี่ยก็อยู่ในราคาเรทที่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาทนะคะ ก็สามารถที่จะมีปากกาพร้อมหมึกพร้อมกล่อง แล้วก็สามารถทำชื่อได้ห่อของขวัญนะคะ เดี๋ยวเราลองดูน้ำหมึกของตัวที่แถมมาในด้ามนะคะ Pentel จะแถมมาเป็นไซส์ ศูนย์จุดห้า เขียนลื่นมากแล้วก็สีจะสดประมาณนี้เลยนะคะ บางคนแบบถามกันเข้ามาว่า เอ๊ะ รุ่นนี้นะคะ หมึกเป็นแบบไหนนะคะ สีแบบไหนเนี่ย ขนาดหัวหมึกจะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องซีเรียส บางคนชอบดีไซน์รุ่นนี้ แต่อยากได้หัวหมึกใหญ่ เราก็สามารถหาหมึก อ่า เป็นตัวขนาด ศูนย์จุดเจ็ด เปลี่ยนได้นะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ Parker ก็ได้เช่นเดียวกัน นี้เดี๋ยวเราลองดูในส่วนของน้ำหนักตัวด้ามของบอดี้รุ่นนี้กันนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่น้ำหนักประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง กรัมนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กรัม เวลาที่เราใส่กล่องแพ็กเกจของเขาก็จะเป็นกล่องลักษณะประมาณนี้ อ่า เห็นไหม เวลาถ้าเกิดเราเป็นผู้รับนะคะ เราได้รับของขวัญประมาณนี้เนี่ย เราก็แฮปปี้มากเลยเวลาเปิดมา โอ้ ได้เป็นชื่อของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็หนึ่งในของขวัญที่นิยมนะคะ แล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจก็เป็นปากกาที่สลักชื่อได้ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากเลย ใครอยากดูรุ่นนี้ที่เป็นสีอื่นๆนะคะ มีอยู่ด้วยกันหลายสีมาก สามารถดูในคลิปสีรวมได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ